พี่
พี่น้องมื้อเจ้าเมือง
พี่น้อง โอ้
มื้อเจ้าเมืองเห็ดดำ
แค่คนนึกออกทัน เนี่ยนี่แม่นเบิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดอะพูดอะพูดอะเป็นก่อเอาไหมอยากเอาเลยอยากเอาเลย
พี่น่ะ พี่น่ะ พี่น่ะ
มาดอกเอาแล้วเล่น
อุ้มเร็วๆ
มาเอาเพียแม่นเบิดที่ข้างล่างเพียเพียดอกหนึ่งเพีย
ปาดมึงมื้อเจ้าเมือง
คุณอะคุณ
ตุกข่อยตื่นเต้นตุกข่อยบ่เคยเห็นเห็ดดำหลายปานนี้
คุณอะอุ้ยขาด อีกมองนึงอันนี้แค่จิบจิบมองคุณเจ้าสิบ่อยากสิผ่านเลย
บ่ ป้าพุ่นน่ะวันลงไปพุ่นน่ะ
พี่คุณอะคุณอะลงไปตีลงไปเลยบ่ลง
อุ้ย แม่นหมดเลยเก็บ เก็บเลยเรา โอ้ยมันคือหลายคักหลายแน่แท้
นะ
หลายบ้ามือ
เขานี่ พี่เจ้าพี่พี่ พี่พี่ข้างหลังพี่ออนแม่นเบิดพี่ร้องมาพี่
ก็ต้องเบิ่งไก่เลยอ่ะ
บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
พี่จะนี่ไอพี่ว่าหนูป่าแบบนี้แล้วเขียนได้เหรอ
สู
ฮะ
ป้าดปวดโพบักโม่บักแตงไอ้นางอุ้มมันเฮ็ดอีหยัง
พี่วินันละ มันก็เห็นเห็ดคือกันน่ะ เขาบอกเรื่องทางนี้เขาบอกว่าเบิ่งเพราะเขาเบิ่งแต่เสียวนี่
แม่น หมู่เจ้ามันเป็นตะเหงือแต่มึงก่อเฮ็ด
เนาะ
หมู่เจ้ามันก่อเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งทาแกะเห็ด
เขาบอกเลยเขาเจ้าว่ามาเขาเจ้าสินอนไห้มือนี่
เบิด ก็ยังว่าบอกผัวว่า
เจ้าเบิ่งเด็กหน่อยนี่น่ะ
เขาวันเกิดข่อยเจ้าให้ข่อยไปเลย
น่ะไอ้นี่น่ะน่ะไอ้นี่น่ะ
น่ะพี่เอาเป็นได
เอเซียดูสวม
โอเค
แม่นมัน
แม่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คือขี่แต่มาม่าจิว่าได้เอ๋ ขี่
โอ้ยตายตายตาย
เก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยติ
เขาบอกแล้วพี่แม่นเบิร์พี่อันยังเพียเพียเพียแม่ออนเพียแม่นเบิร์ดพี่ได้พี่เป็นกลุ่มนี่เพียเพียเพียไอ้เพีย
อืม
เขาบอกแล้วมันมีบ่มีไผมาเก็บ
คนบ่รู้บอก
โอ้ยปกติมาเก็บทุกปีที่ได้
พี่มึงเจ้าเบิ่ง
บอกคนหลายก็บ่ได้บ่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 
บอก
บอกก็คนกันเองนี่ล่ะ
บอกได้ได้ดับได้บัดนี้
นะบ่บอกบ่บอกคนหรอกเนาะเฮาก็มากันเองนี่แหล้ว
บ่ เองรู้ตัวนี่ล่ะ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องกอเดียวเด้นี่ กอเดียวเด้นี่ ไป บื้อโถ นี่มันแสบบักอย่างคักเด้เห็ดอันนี้ มันเห็ดมันที่เป็นคือเห็ดนะอัน
เร็วๆเลย
เห็ดอันนี้หยังก่อ
ได้เยอะแล้ว
เห็ดนางฟ้าบ่ฮืออุ้มเนาะมัน
มันเห็ดนางฟ้าเลย
เออมันจะเป็นคือเห็ดนางฟ้าเลย
ว่ามันจะกรอบกว่าอร่อย
เออมันสิแซ่บกว่าเห็ดนางฟ้าอีกพุ่นน่ะ เห็ดนางฟ้ามัน มันยังอันนี้เด้เห็ดนางฟ้าบ้านเฮาน่ะ เนาะอันนี้มันยังแซ่บกว่าเห็ดนางฟ้า
มันกรุบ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 
อืม เห็ดนางฟ้ามันเหลวเละๆบ้านเฮาน่ะ มื้อนั้นเอื้อยหนึ่งไปกินกับอันนั้นแหมกับแจ่วแหมพี่ส้มตำแจ่วไปเนาะหนึ่งใส่ตะไคร้ใบบักกูดผักอีตู่ซาวเกลือใส่แล้วจิ้มน้ำจิ้มโอ้ย
ปน ปนกระแซบปนเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเอาไปอั่น ย่างอ่ะนะพี่
อ๋อ
เฮ็ดคือกับอันปนเฮ็ดปวกเห็นไหมแจ่วเฮ็ดปวกน่ะ
อืม อ๋อย่างเสร็จแล้วก็ตำป่นเลยน่ะ
แม่นจ้ะ
ติ เดี๋ยวเอื้อยสิลองเฮ็ดกินเบิ่ง
เอาอะไรนะพี่ซันนี่
ย่างแล้วก็เอาไปตำ
ไปทำน้ำพริกเหรอ
โอ้ยดูดอกนี้ดอกนี้ อุ้มเอ้ยดูดอกนี้
ฮะ ปวกขนาดเฮ็ดปวก
เบิ่งเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งดอกนี่
คือกันนั่นแหละ ไม่กอด ไม่กอด
ไอ้วันไปทางใดคือจัง
อ่ะยาง ยางมันเบื้องดีๆอยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่คือยางมาได้หลายขออยู่
ฉันต้องเต็มถุงอ่ะ
ฮะ ที่ยังไม่ได้
หญ้าข่อยก็เก็บเอาบัดนี้ เม็ดงอหมอแตกเจ้าของ เก็บเอาฮอดหญ้า
ย่านย่านไอ้อุ้มได้ลืม
<laughs> ย่านเด้
ย่านเนาะเดี๋ยวนี้เก็บย่านย่านย่องแล้วบ่เนี่ย
หญ้า ไปเฮ็ดงานอยู่นำกันแปดชั่วโมงต่อมื้อห้ามื้อต่อสัปดาห์
ยังไม่มีแรงหรอกแกพี่
กินข้าวนำกันมื้อละสองคาบยังแย่งกันอยู่
เราประเด็นกินทุกขันเนาะ
งึดเลย เฮ็ดเสร็จแล้วก็ไปกินนำกันคือเก่านี่แหม มีน้ำซ้ำเก็บมาเอาให้กันอีกต่างหากเด้
มันคือความสนุก บอกว่าตามจริงก็ต้องเฉลี่ยกันไปล่างน้ำมัน
เอาไปเก็บมารอบก่อนน่ะเนาะเอ้ยก็ต้มอิหยังเรียบร้อยแล้วเอามาให้นางอุ้มสองถุงเอาอุ้มเอาไปแช่ไว้เฮ็ดกินเพิ่นว่า
อันนั้นมันเฮ็ดอะไรเฮ็ดเพชรคออยู่หันเนาะ
เออ บ่เฮ็ดอันนั้นอุ้มเฮ็ดอันอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดอัน เฮ็ดอิหยังวะพี่สมเอิ้นเฮ็ดอิหยังวะเฮ็ดเผิ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย
ว้ายพี่วันก็นั่งเงียบเลย
พูนเขาเก็บอยู่พูนผู้เดียวพูน พากันนั่นพากันเงียบแล้วลักอุกเก็บเห็ด โอ้ยเนาะ บอกกันว่าบ่ต้องมาว่าซั่นว่า
มาได้ละเขารักอยู่
เออมิดอิมซิมปานนี้ยังในศีลก็
ดูนี่
ผีได้สิ
ดูนี่
เออ
ดูนี่
ป๊า
ฟังคุณกับมี่ได้ไหมไปสำรวจมาแล้วเด้
ด ทางใดวัน
ฟังคุณ ไปไปย่างเบิ้ง
ใหม่ทางตาเด้อนาง ใจเย็นๆใจเย็นๆสิบ่ไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้วันจันทร์ หัวหน้าก็สิให้ผู้หัวหน้าพี่เด้พาลูกน้องมาเก็บเห็ด
น่ากันบ่เห็ดเจ้
นักแล้ว นักแล้ว ยิงจะเฝ้าเด้
ไม่หยังนี่เห็ดเบี้ย ไม่หันเห็ดเบี้ย
อันนี้เฮ็ดเบียร์ เจ้าจะเฝ้าไปได้อ่อน
เออ
อีนั่งอุ้มพุ่นอ่ะพุ่นน่ะได้หุ่นพุ่นจะบรรลุถึง
เจะอย่าไปเหยียบใส่
ไอพี่วันเข้าไป
เอาปลาก็คอใหญ่แต่วัน
ก็คอยเห็นไหม
เบิ่งเนี่ย เบิ่ง นี่ใส่เบิ่ง ปลา ยโถ เอามาให้น้ำจากก่อนเลย ปล่อยว่าไห้ได้ดิ
ว่าไงเด้
แม่ก่อนนั้นแม่แต่อยากได้แต่ ก่อนนั้นแม่แต่อยากได้แต่เอามาให้สักเดือน
เอากาขอเกิดกาให้ เท่านี้ไหม
เขาไปบ่ได้เขาไปเก็บเห็ดน้ำเขาบ่ได้ขอเขา ว้ายว้ายอะไร
อย่าเฝ้า
วันพูดนะพูดนะ
หลาย
กันเลยกันเลย
สร้างสองพี่น้องคู่นี่
ให้แล้วเขาไปเอารถ
พูดไหมเฮ็ดจังไหนสิเขาไปเอาได้
รอเล่นรอเล่น
มุดมุด
ไป
เขาไปเอา
รอเล่นรอเล่นเขาไปเอารถ
เดี๋ยวบางทีมันขึ้นนี่เดี๋ยวมันก่อมันก่ออยู่ด้วยนาง
เฮ็ดจังไหนล่ะ
เฮ็ดจังได๋น่ะก็ตัดเอาเลยยิงเลย
หมักหมามุยกัดข่อยซะแล้ว โอ้ยตายตายตาย มึงเจ้าเบิ่งก่อนนี่ โอ้ยมันก่อใหญ่แต่อย่าไปลักของกันให้ถุงเด้อ
โอ้ย ท่านนี่ก็เอาประวัติบ่ไปคอยพี่กันนะก็
เออโอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้ว
เมื่อยหัว อีนักโอ้มันเมื่อยหัว
ผู้ชายเบาๆอย่าฝากผู้หญิงได้ย่างสาวๆนี่ย่าง
ป๊า
เหนื่อยแล้วพี่วัน
ด เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยว่ามันข่อยมาปลูกไว้ เพราะว่ามันข่อยมาปลูกไว้อยู่ในดง พุ่น
ว้ายได้ดิว้ายว้าย
อุ้ม อุ้ม ใจเย็นๆอุ้ม
ไม่ปล่อยเฮ็ดนะเว้ย
โอ้ยตายมึง อันห้องแห้งๆว่าแม่นหยังมึงพอเฮ็ด
เจ้าเบิ่งไฟแถวเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย สิงอหมอแตก โอ้ยตาย มันคือหลายคักหลายแหน่แท้ละหึ
หายใจไม่ออก
ฮะ
ว้าย
เฮ็ดตาย อืม เบิ่งแหน่ โอ้ย
นั่งเหนื่อยแล้วแม่
มึง ดอกเห็ด เบิ่งเก็บอีหยังกัน
โอ้ยเนาะ ไป อ๋อมันแมนบ่ได้ดอกน้อยกับบ่แมนเด้อยิงนั่นบ่เป็นตาแมนอยู่พุ่นเลยเห็นบ่
ฮะ อยู่แม่นอยู่ตัวนี้
บ่แมน
ฮะ
พี่โอน
ดอกแข็งหรือดอกน้อย ดอกแข็งบ่
พี่ไอ้เบิ้งขาบ่
ดอกแข็งๆเนี่ยตัวนี้ แม่นนี่ นี่แม่
ดีเด้อพี่วัน กูเพิ่งย่างเตะมาหลายรอบแล้วก็สิว่า
หนูยางเตะกับพี่วันไปหลายรอบเลยเด้
เออ
นี่แม่
แข็งกับแมนแต่ว่าต้นน้อยเด้ ต้นลำต้นน้อยๆไม่ใช่นะแมน
เออนี่แมนอยู่แมนอยู่อันนี้แมน
แมนบ่
อันนี้ก็แม่นอยู่ตัวไหนเฮ้ยแม่นสิเก็บผิด
อยู่เออ
แอมหมอ
นี่แม่บ่มีผิดเด้อล่ะ
เออแมนอยู่แมนอยู่เออ
เฮ้ยแม่นด้วยน่ะ
แมนอยู่เออ
พี่วันบ้านพี่เอบ้านพี่กันมีถุงใหญ่เขียนไหม
นี่ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่คือ
ก็
มันแข็งเนาคนคนยาง
ใช่
เก็บเห็ดรักกินไก่เนาะ
คนเหยียบมั้ง
กินลงเลย เยอะแล้วว่าบอกไปเอาอีกวะเอา
วันนี้ดอกใหญ่ๆนี่มันเน่าแล้วเด้นี่เนาะ
บ่แม่นทุกไปเหยียบออกมันบ่แม่น
บ่
บานบานก็มาแบบ
อยู่ข้างในดงพุ่นผู้ใดสิมุดเข้าไปเอาบัดนี้เอา หมู่เจ้า
อันนี้ใช่ไหมพี่วันไอพี่ออน
นี่ล่ะอันนี้ล่ะแข็งๆนี่แม่น
พี่ออนนี่
แมนแมน
แม่น
ใช่ปะ ใช่สีดำล่ะ
มันมัน
นั่นแหละมันดำมันอยู่นี่มันบดแดกมันบดถึงไง
ไม่อันนึงมันก็อ่อนอันนึงมันก็
มันสีมันเป็นจั่งซั้นล่ะอุ้มลางเทื่อสีมันก็อ่อนลางเทื่อสีมันก็เข้ม
อ๋อ
ป๊าดพู้นน่ะ
คือคนเฮานั่นล่ะ พ่อแม่เนี่ยก็พ่อแม่เดียวกันบางคนดำคนขาวเนาะ
<laughs> บางคนดำบางคนขาว อ๋อเขาตัดดินตัดหยังให้มันเรียบร้อยครับเพราะเขา <laughs> เจ้าของหอบเอาแต่ขี้ดิน <laughs> เก็บมือ
How are you อู้ทำไมพี่ซันนี่ตัดขานะไม่ได้ตัดเลยอ่ะ
อืมพี่ก็บ่ได้ตัดพี่เอาหอบเอา
ทุนแรงไว้ไหนมันมันสิทุนแรงเฮาไง
นั่นเขาเขาบอกทุนเลย
พี่เอาขี้ดินไปนำ
อ๋อที่เองนักนักที่เองนัก
พี่เก็บเอาขี้ดินเมียบ้านพร้อม
มันจังสิบ่ได้นักเวลาเฮาอยู่บ้านนะ
อ๋อ พี่ซันนี่ดูนะเอากระถางยามาด้วย
มันบ่แม่นหยังดอกมันย้านเราญาดมันนี่น้องอุ้มน่ะ <laughs> มันเลยฟ้าว มันเลยฟ้าวเก็บ
แย่งเอามันไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออนไม่มีทาเลนต์
<laughs>
แหมพี่ออนนะนะอุ้ย
แย่งเอามัน ฮะ
จะเขาไปเอายังไงในพุ่มนะพี่ออน
อุ๊ยอะไร เอาก็มุดเข้าไปตัว วางถุงไว้นั่นน่ะมุดเข้าไป
หมดยังไง เอ้ยพี่ซันนี่ขอโทษ
มุดจั่งใดก็มุดเข้าไป
พี่ซันนี่ นั่งกี่เขาไปยังไงฮึ
มุดมุดแบบสวยๆนี่ล่ะมุดเข้าไป
มุดยังไงล่ะสวยๆน่ะ
คลานเข้าไป
เดี๋ยวนี้เอาเด้อนี่พี่นี่
หืม
นี่นี่นี่พวกนี่
เปิดพ่อแม่พี่น้องเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง
พี่ออนนี่ทางในนี่เต็มเลยพี่ออนพี่ซันนี่
เอาเลยเอาเลย
พี่ซันนี่ดูนู่นพี่ซันนี่ฟังนู่นใต้ใต้ภูใหม่เต็มเลยพี่ซันนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่ซันนี่ไปเอาเลย
เขาบอกว่าให้อุ้มเก็บเอาเลย
เอา
จะอุ้มยังมาบอกเขาเอาเลยเอาเลย
อุ้มเหนื่อยแล้ว
<laughs> อุ้มไม่รู้ว่าจะอุ้มจะเอากลับบ้านยังไง
อุ้มอุ้มไม่รู้อุ้มจะอาจจะกลับบ้านยังไงล่ะทุกนี่อุ้มเหนื่อยแล้วเนี่ย
ปั่นจักรยานมา
เออ
โอ้ยมีคนเขามาเหยียบเลย
เดี๋ยว อะไรนะพี่ซันนี่
มีคนมาเหยียบดอก ค่ะคือเต็มอยู่เลย
พุ่นทางนั้นเขาไปเฮ็ดอิหยังอยู่เขานำหาเห็ดบ่
พ่อคนไหนของเขาเลยเขาเลย
พี่บ่เคยมักดอกบ้านไปไหนเอาโลด
บอกบ่ได้บอกหวานบอก อันไหนมันอร่อยกว่ากัน
แล้วแต่ผู้มักเลย
โอ้ยงามเหรอตอนนี้น่ะ
มึงมันเอาดอกไม้ติดหูมัน
โอ้ ย นี่ท่านผู้ชมเขาหมุดอย่างงี้เด้อนี่เวลาหาเห็ดนี่เขาหมุดอย่างงี้นี่
<laughs>
เขาหมุดอย่างงี้วิธีสาธิตนี่
อุ้มระวังหนาม เข้าไปทูๆระวังหนามแน่นาง
เดี๋ยว อ้าว
ฝุ่นเห็นไปมันติดหัวออกมาเห็นบ่ดอกเหี่ยวมาติดว่า โอ้ยกูละงึดน้องกู
พี่โอนนะนะพี่โอนตัวเล็กๆอ่ะ
เอานี่แม่มาเข้าทางนี้แม่ เออ
เอออันนั้น
เขาเขาเอาไปอบแล้วก็ไปเฮ็ดอันนี้ได้บ่ฮึ
ช่วยด้วย เออ
นี่เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งความทรหดสู้ชีวิต ในการเก็บเห็ด มันเอาออกมาได้จริงๆตัวนี้
เอาไป เอาไป
เอาไป จะไม่เอาเหรอคะคุณน้อง
คิดจะเอากลับยังไง
คิดก่อนว่าจะเอากลับยังไง
พี่พี่อ้อนเอาไปเลย
ได้บ่อุ้ม
เอาไปออดอ่ะ
มามา เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเจ้าเบิ่ง
พี่เขาก็สู้ชีวิตมากเลยนะครับ
เจ้าเบิ่งน้องข่อย
เพื่อนน้อง เพื่อนน้องพี่เขาแบบว่า
มุดเข้าไป มุดเข้าไปเก็บเห็ดหมู่เจ้าเบิ่ง
อันนั้นก็ยูทูบเบอร์นะครับ
โพดโพโพด
อย่าอย่าลืมติดตามนะครับ Family Fors The Family
<laughs> Family Fors in Sweden
โอ้ แบบ โอ้โอ้สุดยอดนี่ก็น่ะ
ป้าดมึงดอกน้อยๆมัน กำลังสิขึ้นกว่านี้
Show me show me อ่ะ
มึง
ให้พี่ออนเลย
ออกมา
นี่นี่พี่กันพี่กัน
โอ้ตายตาย
เดี๋ยว
เอ้ยพี่กันไม่ถึงหรอก
ไหน
นี่นี่ตรง
ถึงตรงไหน
ถึงไหมนี่นี่อันนี้หน่อยตุกมุม
เอามาเอามาเอา มาไอ้มึงต้องมึงต้องมาเอาอันนี้ก่อน
อืมมึงเจ้าเบิ่ง
มาเอาเนี่ยมาเอานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเอาพี่ออนก็ได้ให้พี่ออน
เอามาเอามา
พี่ออน
พี่ออนแกมีตูดผิดใจ
เออเอาพี่ออนพี่ออนเฮียเฮีย
มีตู้แช่
เอาพี่ออนเอาไปเฮียเฮีย
มีตู้แช่
มาเดี๋ยวน้องเอาให้โบตรงนี้มันกำลังบานกำลังแตกมันอยู่ข้างล่าง
ถึงแล้วฉันถึงแล้วฉันถึงแล้ว
มีตู้แช่อยู่ในโรงจอดรถ
ไหน เออตรงไหน
ฉันถึงแล้วนี่
พอแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแถวนั้นนะ
ดูดีๆสิดูที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะได้ไม่ออกไป เดี๋ยว
เธอดูดีๆฉันน่ะมองไม่เห็นกับเธอ
<laughs>
มันจะเป็นคลิปนะฉันจะไปตัดคลิปลง TikTok
เดี๋ยวทิปลง TikTok โอ้ยทั้งขี้ดินพ่อแม่พี่น้องข่อย
มีแล้วก็หมดแล้วเอาออกมาเธอ ว้ายฉันเหยียบเห็ด
เฮ็ดจั่งใดนี่อันหนึ่งหลุด
โอ้โอ้
อู้มันแข็งดีดีเนาะ
โอ้โหผมผมผม
มันแข็งแบบแข็งเป๊ก โอ้ยตายแล้วหัว หัวหยุ่งหัวฟูออกมาจากป่าเห็ด
ร้องใจเลย
พุ่นพุ่นมึงมึงเขาพาไปหาเก็บอยู่พุ่นเขาไปอาเก็บอยู่พุ่นอยู่
ไป
เองก็มุดซะแบบ
เอากระมุดสี่แล้วมั้ง
มุดพี่กันสุดยอด พี่กัน เธอตัวน้อยเธอสุดยอดมาก
มึงพากันได้เห็ดเด้นั่นถุง หิวอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้นั่นถุงเห็ดเด้นั่น
หนักมากนะคะ
คนละจักกิโลหมู่เจ้าว่าตุข่อยได้มึงได้เพียงพุ่นน่ะ มึง ป๊าด ถุงใหญ่ๆนี่เต็มอ้ายเนี่ย ปานนั้นยังสิพากันเอาอีกอยู่
ตอนแรกเอาพี่ออนเอาท่อมาซะ
กำลังสิพากันกลับบ้านแล้วพี่น้องมึง หิวเห็ด หนัก สิได้แบกเอาแล้ว ได้หลาย
อยู่
ได้หลายค่ะ คุณ พากันหิว หิวเห็ดกับ
มันเนี่ย
แต่ละคนแต่ละคนย่างก็สิบ่ออกมันได้หลายหลาย
พันอย่างนี้นะ
หมานคักหมานแน่ แม่นว่าอุ้มว่าสิบอกว่าหมานบ่มื้อนี้
โคตรหมานเลย
พี่น่ะ
วิวสวยแล้วตรงนี้
เออพุ่นโห
พี่ถ่ายไปทางคุณพี่กู
พุ่นเออวิวทางนี่สวยเนาะพุ่นน่ะ อืม Vänta på mig mamma ลูกสาว ลูกสาวน้อยเพิ่นก็มานำโอ้ยพุ่นน่ะ วิวทางนี่สวย สิเมียบ้าน กำลังพากันย่างสิกลับบ้านแล้ว เพราะแม่นสิหกโมงแลงแล้วบ่ บรรยากาศดี พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืม เห็ดอันนี้มันเกิดนำเดิ่นจั่งซี้พี่น้องนำป่าหญ้านำอิหยังก็นำเดิ่นหญ้า อันเห็ดดำนะ มันมันบ่ได้เกิดอยู่ในป่า วิวดีค่ะคุณ อืม อือฮึ หมู่หมู่น้องเขาก็เอาลูกเอาเต้ามานำมาเก็บเห็ด